นี่ครับมีแขกคนหนึ่งแปลกประหลาดอายุก็ไม่มากชื่ออะไรเขาไม่บอกอันนี้เขามาตัดผมเขาเรียกทรงทางรถไฟใต้ดินครับเขาเรียกทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะเติ้ลเนาะ คนมาตัดนี่รู้สึกว่า1 ล้านคนจะตัดคนเดียวนะครับชื่ออะไรผมก็ไม่ถามหรอกครับ นี่ดูนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ดูหน้าตาโอ้โหสวยจริงๆดูนะครับผมจะหมุนให้ดูรอบหัวเลย นี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกทรงพังอะไรครับทรงพังทรงโมฮอค ทรงเดียวกัน จะเรียกยังไงก็ได้ภาษาไทยเรียกทรงนกเอี้ยงหลงรงนกเอี้ยงหลงรังนะครับ1 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนหนึ่งนะครับทรงปลาชะโดตีแปลง ให้มีสวยๆอย่างนี้เลยนะครับให้ชาวเน็ตไอดอลได้ติดตามรู้ว่าทรงปลาชะโดตีแปลงเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้เราเอาตรงนี้ไว้แล้วชะโดตีแปลงมันก็จะเอาหางฟาดในบิ่งนาอย่างนี้ปื๊ด เห็นไหมครับมันก็จะเป็นชะโดตีแปลง อันนี้ผมตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ผมยังไม่ตัดดูนะครับ เขาชอบแบบนี้นี่ ก็ไม่เขาดูนิดนึงครับทรงชะโดตีแปลงแล้วก็เงยหน้าขึ้นให้ดูนิดนึงดูนิดนึงดูนิดนึงนี่เห็นไหมครับ ทรงนี้1 ล้านคนจะมีคนมาตัดคนนึง เขาเรียกทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะเติ้ลเนาะ ครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี่โอ้โหคนมาตัดนี่ฮาริกาโตสวัสดีครับขอบคุณครับ thank you very much ภาษาฝรั่ง same same I have ไม่มีเนาะท่านนี่ครับมีแขกคนหนึ่งแปลกประหลาด อายุก็ไม่มากชื่ออะไรเขาไม่บอกอันนี้เขามาตัดผมทรง เขาเรียกทรงทางรถไฟใต้ดินครับ ครับนะโอ้ ทรงนกกรงหัวจุกมีคนมาตัดบ่อยเหมือนกันแต่ว่า คนนี้เขามาจากภาคใต้นู่นนะครับเขาชอบเลี้ยงนก เขาชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุกครับ แล้วนะครับมีไอดอลมาขอตัดเป็นทรงพม่าง่อนไทยเชิงนะครับ พม่าง่อนไทยเชิงนี่มันดูยากนะครับนี่ ด้านหลังนี่มันจะเป็นง่อนนะครับนี่ด้านนี้จะเป็นไทยเชิงแล้วท่านหลังนี่จะเป็นพม่าวิ่งเร็วครับ เขาเรียกทรงม่าง่อนไทยเชิงนะครับ
ทรงเห็ดละโงกครับ
ทรงเห็ดละโงกเสร็จแล้วครับ เราดูจุดนี้กับจุดนี้ให้เท่ากันแค่นั้นเองครับ ระหว่างคิ้วก็ห่างพอดีเสร็จแล้วครับ
ครับนี่เห็ดละโงกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสอบถามนายแบบก่อนว่ามีความรู้สึกยังไงนายแบบพอใจไหมทรงนี้
สอบถามในแบบด้วย บอก
พอใจงวดหน้าจะมาอีกไหมครับมาเอาโอเค
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายแฉ